ปรากฏการณ์ของดวงดาวต่างๆมันมีผลต่อเอฟเฟกต์กับชีวิต
พฤหัสบดีดาวอุปทะเสาละวิหาร ลุสวรรค์รุจิกา
พยากรณ์สุดแม่นยำน้ำท่วม
กรและ คิรีสุรโทษจะมีผิวเท้าจะกระทำให้
ดาวพฤหัสบดีดาวมฤตยูดาวเกตดาวอังคารดาวอาทิตย์และดาวพระเสาร์โคจรอยู่ในมุมจตุโกณแก่กัน
ราศีมังกร
ภัยธรรมชาติต่างๆที่เกิดจังหวะที่มีโอกาสที่จะเกิด
เป็นน้ำภัยจากน้ำแบ่งพรรคแบ่งพวกขัดแย้งเกิดแผ่นดินไหวที่ทายไว้ตั้งนานแล้วว่าจะเกิดแผ่นดินไหวดาวอังคารจะย้ายเข้ามาตรงนี้
หลักการหลักวิชาโหราศาสตร์ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับในเดือนพฤศจิกายนนะครับในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายนดวงช่วงครึ่งเดือนแรกของคุณนี้นะครับจะเป็นอย่างไรนะครับ นัดชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับชะตาของคุณนั้นนะครับจะ คือในดวงชะตาเนี่ยนะครับหยิบจับสิ่งใดในช่วง อาทิตย์แรกของเดือนนั้นนะครับยังเป็นไปในทางที่ดีทำในสิ่งต่างๆทำสิ่งใดๆคุณก็จะมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือคุณทำงานอาชีพใด คุณทำกิจกรรมใดนะครับยังมีท่าทีที่จะถูกเกื้อหนุนช่วยเหลือสนับสนุน นะครับนะเกิดขึ้นในดวงชะตานะเป็นลีลาชีวิตที่งานอาจจะเพิ่มขึ้นงานจะมากขึ้นสำหรับท่านใดที่ทำงานประจำนะการงานคุณอาจจะมีความรับผิดชอบสูงขึ้นรับผิดชอบเพิ่มขึ้นมีงานเสี่ยงหรือว่ามีงานที่จะต้อง ปริมาณเพิ่มขึ้นนะในดวงชะตานะเป็นไปลักษณะนั้นนะครับหรือมันรวมไปถึงว่าท่านใดทำกิจกรรมทางการงานใดๆในช่วง เนี่ยหนึ่งถึงสิบห้าเนี่ยนะครับยังมีคนเข้ามาช่วยนะครับหรือว่ามันถูกต้อนรับทุกวงงานทุกสายงานไม่ว่าคุณจะติดต่อกับผู้ใดนะครับเหมาะทำงานเกี่ยวกับเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์การแพทย์ในการพัฒนานะครับในช่วงนี้นะครับหมายถึงว่าชาวลัคนาราศีกรกฎที่อยู่กลุ่มงานด้านเทคโนโลยี นะครับวิทยาศาสตร์วิจัยจะทำได้ดีมากในช่วงจังหวะนี้นะครับแล้วก็ในดวงชะตาเนี่ยต้องบอกว่า คุณอาจจะเกิดงานร่วมกับคนในครอบครัวหรือเอามีงานก็เอางานกลับมาทำที่บ้านนะครับหรือว่ากลับบ้านยังจะต้องคิดเรื่องงานอีกนะครับหรือบางท่านนั้นนะครับที่ใช้บ้านเป็นสำนักงานนะครับก็เกิดสิ่งที่ดีได้ในช่วงจังหวะนี้นะครับ หรือว่าบางท่านจะมีการจัดออฟฟิศหรือที่นั่งทำงานใหม่ก็ได้นะครับหรือว่าเป็นช่วงที่ ริเริ่มสิ่งต่างๆมีการปรับเปลี่ยนปรับปรุงกิจกรรมต่างๆเกี่ยวกับงานนะครับมันหมายถึงว่า เหมาะที่จะปรับปรุง สถานที่ที่ทำงานของคุณนะครับคุณนั่งที่ใดคุณอาจจะเปลี่ยนโต๊ะเปลี่ยนมุมเปลี่ยนทิศทางนะครับก็จะเกิดสิ่งที่ดีนะครับรับพลังงานดีๆตรงนี้เข้ามาแต่ต้องบอกว่าคุณจะต้องคุณจะมีการปะทะกับคนที่เป็นแนวหน้าขององค์กรในช่วงนี้ท่านที่ทำงานประจำนะ ต้องระวังการปะทะให้มากกับคนที่เป็นแนวหน้าขององค์กรหรือเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้นะครับนะก็จะเกิดขึ้นได้นะครับนะดวงบอกว่าท่านใดที่ทำงานส่วนตัวก็ต้องระวังการปะทะกับคนขายของใกล้ๆนะครับหรือรวมไปถึงการปะทะกับบุตรบริวาร นะครับเกิดขึ้นได้ในช่วงจังหวะนี้นะครับรวมไปถึงมันแปลว่าจะมีปัญหากับเพื่อนบ้านหรือมีเพื่อนบ้าน ให้ได้จุกจิกใจนะครับมีเพื่อนบ้านมาจับผิดคุณก็ได้หรือว่ามันแปลว่าอย่างนี้ก็ได้นะครับคุณจะมีเหตุการณ์ให้โต้เถียง แบบภายในใจก็ได้นะนะครับเกิดขึ้นกับใครบางคนมีเรื่องให้แบบขัดแย้งทางจิตใจก็ได้ นะครับแล้วก็ดวงดาวเนี่ยบอกว่าชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ย นะควรเรียนรู้สิ่งใหม่ๆควรพัฒนาสิ่งใหม่ๆเกี่ยวกับงานเพราะว่าดวงบอกว่าการงานมันไม่ควรเป็นแบบเดิมการงานจะมีการปรับเปลี่ยนปรับปรุงเปลี่ยนแปลง นะครับกรกฎนั้นนะครับถ้ายังทำงานหน้าเดิมก็อาจจะต้องหาสิ่งใหม่มาทำมากันมีการต่อยอดพัฒนาเอาเทคโนโลยีมาใช้เกี่ยวกับงานนะครับก็ได้นะครับเล็กๆน้อยๆก็ได้นะ แล้วก็ในดวงชะตาเนี่ยบอกว่า บางท่านเนี่ยนะครับที่มีงานเกี่ยวกับโซเชียลงานไม่มีหน้าร้านงานที่ต้องทำที่ต้องติดต่อผู้อื่นหรืออยู่เบื้องหลังกับผู้อื่นยังเป็นไปได้ในทางที่ดีนะครับแล้วก็ในดวงดาวเนี่ยนะครับ ระวังการขัดใจอันทะเลาะกัน อันเป็นเหตุจากงานน่ะนะครับนะก็แล้วกันนะในช่วงนี้แต่ว่าคุณทำสิ่งใดยังมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือ ช่วงประมาณวันที่แปดพฤศจิกายนดาวพฤหัสบดีจะโคจรยก นะครับครั้งใหญ่นะครับในรอบปีนี้นะครับเข้าสู่ ราศีกุมนะครับนะก็ชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับก็จะมีโอกาสดีๆทางการเงินเกิดขึ้นรวมไปถึงบางท่านที่รอมรดกรอเงินจากต่างถิ่นต่างประเทศนะครับรอโอกาสรอโชคจากทางไกล ก็จะเกิดสิ่งที่ดีนะครับ มันรวมไปถึงว่านะครับเป็นช่วงจังหวะที่ คือชาวกรกฎเนี่ย ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะผมจะสรุปให้ว่า ดวงเนี่ยจะต้องระวัง ดวงบอกว่าจะมี เหตุการณ์ให้ซ่อมรถซ่อมบ้าน หรือมีการโอนหลักทรัพย์ นะครับไม่เช่นนั้นมันแปลว่าจะมีญาติพี่น้องเจ็บป่วยนะครับมีเรื่องจุกจิกเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถหรือขับรถเฉี่ยวชนได้ง่ายๆนะครับหรือว่ามีปัญหากับผู้ใหญ่ผู้หญิงผู้ใหญ่ผู้หญิงเจ็บป่วยรวมไปถึงคุณมีโอกาสพบเจอญาติเก่าๆที่คุณไม่อยากติดต่อหรือมีญาติเก่าๆที่ติดต่อมาหาคุณคุณไม่อยากพูดคุยกับเขาอ่ะ นะครับมีญาติพี่น้องนะครับญาติฝั่งแม่หรือคนรู้จัก ฝั่งผู้หญิงนะครับติดต่อเข้ามาโดยที่คุณไม่อยากจะคุยกับเขาอ่ะนะครับในดวงอ่ะมาลักษณะนั้นหรือ มันกระตุ้นให้อย่างหนึ่งว่า คุณอาจจะมีการ ได้ไปสถานที่เก่า นะครับมีเหตุการณ์ให้ไปที่เก่าๆนะครับ นะมีญาติเก่าๆญาติห่างๆที่ไม่ได้ติดต่อนานๆติดต่อเข้ามาทางโซเชียลทางออนไลน์ก็ได้หรือติดต่อเข้ามาขอคำปรึกษาขอการช่วยเหลือหรือให้คุณช่วยแก้ปัญหาช่วยในบางเรื่องนะครับก็ได้นะในดวงดาวเนี่ยนะครับช่วงนี้เนี่ยในดวงดาวเนี่ยให้ซ่อมบ้านซ่อมรถแก้เคล็ดถ้าไม่มีการซ่อมบ้านซ่อมรถมันจะแปลว่าคุณเนี่ย จะต้อง ระวังปัญหาเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับบ้าน หรือบางท่านอาจจะมีคดีความเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับบ้านได้นะหรือว่ามันจะมีเรื่องเหนื่อยใจ มากขึ้นเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับบ้านมีรายจ่ายเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับบ้านก็ได้นะครับที่มากขึ้นหรือมันแปลว่าคุณจะมีรายจ่ายเพิ่ม นะครับมีภาระรับผิดชอบที่มากขึ้น มีภาษีสังคมก็ได้นะครับนะมันเหมาะที่จะเอาเงินไปลงทุนในช่วงนี้ มันหมายถึงว่าถ้าคุณจะมีแผนเอาเงินไปลงทุนหรือเอาเงินไปเดินทางอย่างเงี้ยก็แก้เคล็ดไม่เช่นนั้นจะมีเหตุการณ์ให้ต้อง เสียเงินออกไปอย่างรวดเร็วหรือว่าภาระในครอบครัวภาระใช้จ่ายชีวิตคุณมันสูงขึ้นในช่วงจังหวะนี้นะครับแล้วก็ดวงบอกว่าคุณจะมีโอกาสได้รับการสนับสนุนทางการเงินได้เงินจากผู้ใหญ่ได้เงินจากเพศตรงข้ามหรือได้เงิน เกี่ยวพัน บางอย่างนะนะครับแบบแบบคาดไม่ถึงอ่ะ มันแปลว่ามีโชคก็ได้นะทางการเงินนะครับมีโอกาสได้เงินแบบคาดไม่ถึงนะครับท่านใดทำงานโซเชียลเงินคุณจะเข้ามากขึ้นนะแบบคาดไม่ถึงแต่รายจ่ายคุณจะเยอะเท่านั้นเองนะครับ แต่จังหวะลีลาชีวิตเนี่ยท่านใดที่เกิดลัคนาราศีกรกฎเนี่ยที่มีรายได้จากต่างประเทศกับกับมีมุมที่ดีมีโอกาสที่ดีเข้ามาในช่วงจังหวะนี้ นะครับหรือว่ารอการสนับสนุนทางการเงินนะครับก็จะได้รับการช่วยเหลือหรือมันแปลว่าคุณจะได้เงินจากคนใกล้ตัว มีคนใกล้ตัวเข้ามาเกี่ยวพันกับในเรื่องของการเงินการทองคุณจะมีภาษีสังคมก็ได้ ท่านใดที่มีบุตรบริวารก็อาจจะมีเหตุการณ์เสียเงินไปกับบุตรบริวารด้วยเหตุบางอย่างท่านใดมีลูกเสียเงินไปกับลูกมากขึ้น ท่านใดไม่มีลูกมันก็แปลว่าเสียเงินไปกับบริวารใกล้ตัวเช่นมีเหตุการณ์ให้เลี้ยงข้าวเขา <laughs> อะไรลักษณะนี้ก็ได้ไม่เช่นนั้นถ้ามีสังคมก็อาจจะต้องเสียภาษีสังคมหรือว่ามีเหตุการณ์ให้จ่ายเงินเกี่ยวกับเอกสารใบอนุญาตนะครับหรือจ่ายเงินไปกับงานไม่ทางตรงก็ทางอ้อมนะนี่ก็เกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณได้ ในช่วงนี้ชาวกรกฎนั้นนะครับ ผมต้องบอกว่า คุณอาจจะมีเรื่องเหนื่อยขึ้นนะครับมีงานมากขึ้นนะครับเกิดขึ้นกับดวงชะตาช่วงนี้คุณเนื้อหอมนะมีเสน่ห์นิยมนะครับท่านใดที่มีคู่เนี่ย ในบางครั้งก็ต้องระวังการอึดอัดใจอยู่บ้างนะครับในช่วงจังหวะนี้นะครับเพราะว่าดาวความรักคุณนะอยู่ในมุมไม่ค่อยดีนักมันหมายถึงว่าคุณอาจจะมีเรื่องอึดอัดใจบ้างมีเรื่องให้โต้เถียงมีเรื่องโต้แย้งหรือว่าต้องห่างเหินกันนานๆทีเจอกัน ท่านใดมีคู่อยู่แล้วนะครับนะก็ต้องระวังอึดอัดใจบ้างในช่วงนี้หรือว่ามีเหตุแห่งเวลาเหตุแห่งงานให้ไกลกันก็จะดีหน่อย นะครับแล้วก็ หรืออยู่ใกล้กันแล้วทำงานคนละที่คนละเวลานานๆทีเจอกันเนี่ยก็จะดีหน่อยนะครับช่วงนี้คุณจะได้รับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้รับวัตถุมงคลได้ของมีค่าทางจิตใจได้ของเก่า เป็นอะไรเก่าๆก็ได้เป็นหนังสือเป็นรูปเป็นอะไรต่างๆเก่าๆนะนะครับนะเป็นสิ่งที่มีค่าทางจิตใจเกิดขึ้นในดวงชะตานะครับชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นนะครับโชคลาภของคุณจะมาจากเลขหนี้สินเช่นถ้ารถคุณเป็นหนี้อยู่เนี่ยคุณเอาเลขทะเบียนรถคุณไปซื้อเลย หรือคุณมีบัตรเครดิตนะครับก็เอาเลขรหัสกดบัตรเครดิตของคุณหรือเอาเลขในบัตรเครดิต นะครับหรือถ้าจะเจ็บป่วย มีคนใกล้ตัวเจ็บป่วยนะครับก็เอาวันที่ที่เขาเข้าโรงพยาบาลหรืออายุเขานะครับเสี่ยงโชคได้ในช่วงจังหวะนี้อีกมุมหนึ่งนั้นในดวงชะตาเนี่ยอาจจะมีคนมาคอยขัดขาคุณขัดแข้งขัดขาคุณนะมีคนมาขัดลาภคุณคุณจะใช้คำนี้เลยขัดลาภแต่ละคนมันก็แตกต่างกันนะนะครับเช่นคุณจะทำอะไรบางอย่างแล้วมีคนมาขัดแข้งขัดขาคุณหรือไม่เห็นดีเห็นงามกับคุณเกิดขึ้นได้ในช่วงจังหวะนี้นะครับชาวลัคนาราศีกรกฎ นะก็อย่าลืมนะกดถูกใจกดติดตามเลขนำโชคจะเป็นเลขห้า นะครับเลขเก้าเลขเจ็ดเป็นเลขนำโชคให้กับคุณนะครับ ในดวงชะตาผมก็พยากรณ์หรือหกเก้าก็ได้นะนะครับ นะก็ในดวงชาวกรกฎนั้นนะครับ คุณอาจจะได้ไปทำบุญได้เข้าใกล้ศาสนาเข้าใกล้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือได้สวดมนต์มากขึ้นได้เข้าใกล้พิธีกรรมมงคลหรือมีเหตุการณ์ให้คุณหวนนึกถึงเรื่องราวเก่าๆสิ่งเก่าๆมันหวนกลับมาหาคุณมีบางสิ่งที่เป็นเรื่องราวเก่าๆหวนกลับมาในความคิดของคุณนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับครับท่านผู้ชมนะครับดวงพิชัยสงครามเนี่ยคืออะไรหลายท่านคงอยากล่วงรู้นะครับนะก็ในคลิปนี้ผมก็จะมาไขคำตอบให้กับท่าน ในรูปแบบที่ถูกต้องของดวงพิชัยสงครามเนี่ยเป็นแบบใดนะครับแบบที่ไม่ถูกต้องเป็นแบบใดนะครับ นะแล้วก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ย ให้คุณด้านใดนะครับนะก็คุณจะได้ล่วงรู้จากผมนะครับคนที่ศึกษาในด้านของโหราศาสตร์นะครับถ้าคุณไม่เชื่อผมคุณจะไปเชื่อใครถ้าคุณไปเสิร์ชตามอินเทอร์เน็ตคุณจะเชื่ออินเทอร์เน็ตหรือคุณจะเชื่อผมนะครับนะคุณต้องเชื่อผมนะเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนศึกษาโหราศาสตร์ไทยจริงๆเพราะดวงพิชัยสงครามเนี่ย ดวงพิชัยสงครามนั้นเป็นดวง เป็นดวงชะตาที่เกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์ไทยโดยตรงเป็นหลักการคำนวณทางคณิตศาสตร์ตรีโกณมิตินะครับของดวงดาวของเราขณะเกิดนะครับนำเอามาผูกเป็นดวงชะตาของเราไว้สักการะบูชา นะครับเอาง่ายๆก็คือว่า นะครับดวงพิชัยสงครามเนี่ยก็คือเราจะใช้ดวงชะตาเรา วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะครับจังหวัดเกิดเอามาผูกดวงปั๊บ มีดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวอังคารดาวพุธอยู่ในราศีใดแล้วก็เขียนรูปดวงก็เหมือนกับที่คุณไปดูดวงทั่วไปครับคือเป็นรูปจักรราศีนะครับนะเป็นวงกลมนี้นะนะครับเนี่ย อันนี้เป็นตัวอย่างจริงนะอันนี้ผมกำลังจะส่งให้เขาพอดีผมเขียนให้กับแฟนคลับนะแฟนคลับสั่งมานะครับก็ นะอันนี้ ก็คือเป็นรูปดวงนะครับก็จะมีดาวเนี่ยลัคนาอาทิตย์จันทร์อังคารพุธอะไรเงี้ยอยู่ในในอยู่ในดวงชะตาทีนี้เนี่ยล้อมรอบเนี่ยที่เป็นอักขระยันต์ตรงนี้นะครับก็คือ ก็คือ เป็น เป็นเป็นตัวย่อของคาถาอิติปิโสรัตนมารานะตรงนี้นะ นะครับล้อมรอบยันนะครับเห็นชี้อยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องหมาย อุณาโลมนะครับเป็นจุดสุดยอดของยันจุดสูงสุดของยันนะ นะครับนะแล้วก็ ก็จะมีตรงนี้นะ นะครับตรงเนี้ย เป็นสมผุดของดาวอาทิตย์ดาวจันทร์อุดฤกษ์นาทีฤกษ์นะตรงเนี้ย นะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นมัธยมละวิมัธยมจันทร์นะครับนะแล้วก็มัธยมอุดนะครับแล้วก็สมผุดลักษณ์นะ นะแล้วก็ มีหลายอย่างอะนะตั้งแต่เนี่ยเห็นไหม สมผุดพระเคราะห์ในดวงชะตาตั้งแต่ภูมิโมเห็นไหม เนี่ยครับตั้งแต่ภูมิโมนะตรงนี้ภูมิโมพุทโธชีโวสุโกนะครับเนี่ยไปจนถึงมฤตยูนะ นะครับมันเป็นเอาพูดง่ายๆก็คือมันเป็นการคำนวณตัวเลขข้างล่างมันเป็นการคำนวณของวันเดือนปีเกิดของเราแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะ นะครับฉะนั้นแล้วถ้าคุณไป เสิร์ชซื้อตามอินเทอร์เน็ตเนี่ยถ้ามันมีแต่ด้านบนแสดงว่า ตรงนี้เขาจะทำสำเร็จรูปให้กับคุณยันตรงนี้เขาจะไม่เขียนให้นะครับแล้วก็เขาจะเขียนแต่ดวงคุณลงไป นะครับแล้วคุณก็จะไม่ได้สมผุดองศาตรงนี้คือมันสำคัญมากเพราะว่าแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับนะเพราะว่ามันเป็นดาวของคุณ แล้วก็ดวงพิชัยสงครามก็จะประกอบด้วยนอกจากเป็นสมผุดจากการคำนวณของดาวต่างๆขณะเกิดแล้วก็จะมีหลักอินทพาธกับบาทจันทร์อินทพาธกับบาทจันทร์คือเป็นหลักของโหราศาสตร์ไทยชั้นสูงนะครับนะคนที่เรียนรู้โหราศาสตร์ไทยชั้นสูงนะเขาก็จะมีวิธีการคำนวณได้นะครับนะแล้วก็การคำนวณหลักอินทพาธบาทจันทร์เนี่ยต้อง หรือเป็นหลักตรงเนี้ยนะพวกสมผุดดาวต่างๆเนี่ยนะครับต้องมีความรู้ชั้นสูงนะครับเกี่ยวกับโหราศาสตร์จึงจะคำนวณได้นะครับเพราะมันเป็นหลักคำนวณนะครับนะเพราะว่าทั่วไปเขาก็จะใช้แต่แอปเอาก็คือบางทีมันมันมันไม่ใช่นะนะครับแต่ในที่นี้ต้องหาคนที่คำนวณเก่ง แล้วก็เรียนรู้ลึกซึ้งจริงๆถึงจะเขียนดวงวิชัยสงครามออกมาถูกต้องแม่แม่นยำนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ย ดวงวิชัยสงครามเมื่อประกอบด้วยดวงแล้วก็จะมีคาถาอิติปิโสรัตนมาลานะครับล้อมรอบแล้วนะครับก็ยังมีตรงนี้สมผุดดาวจากนั้นก็จะมีชื่อวันเดือนปีเกิดอาจจะอยู่ด้านล่างอย่างเงี้ยนะครับ นะแล้วก็จะมีเพิ่มเติมเข้ามาอาจจะมีตัวนี้ด้วยนะครับเป็นคาถา อิติปิโสแปดทิศนะครับอิติปิโสแปดทิศนี่นะ นะครับอิติปิโสแปดทิศเนี่ย นะอิติปิโสแปดทิศคืออะไรก็คือเป็นคาถาเป็นพระประจำวันที่เราสวดทั่วไปนี่แหละนะครับนะก็แต่ละทิศก็จะทำหน้าที่แตกต่างกันนะครับนะก็ ทิศเหนือใต้ออกตกนะครับไล่ตั้งแต่อีราชาคตาลสาแต่เป็นอักขระโบราณนะ นะครับ อ่า อีราชาคตาลสาติหังจโตโลทีนังปิสัมละโลปูสัตพุทธโสมานกาลิถาโทเนี่ย ภาสัมสัมวิสาเทพะคะพุทธปันวุทูธรรมวคะนะครับแล้วก็วาโทโนอะมะมะวาแล้วก็อวิสุนุสานุติ นะครับก็คือครบทั้งแปดทิศนะครับนะเป็นคาถาแต่ละทิศแตกต่างกันซึ่ง คาถาเหล่านี้เป็นคาถาที่เป็นคาถาโบราณศักดิ์สิทธิ์มาก นะครับใช้เสกเป่าอะไรต่างๆได้หมดกันภัยอันตรายต่างๆได้หมดเป็นทั้งมหาเสน่ห์มหาลาภ นะครับมหาอุดได้หมดเลยคาถาทั้งแปดทิศนี้แล้วก็อย่างยิ่งเลยคาถาที่อุ้มดวงชะตาไว้ตรงนี้คืออิติปิโสรัตนมาลาเนี่ยมันเป็นตัวย่อของ อ่าเป็นการสรรเสริญพระพุทธเจ้าเป็นพระพุทธคุณพระธรรมคุณและสังฆคุณนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณจะเห็นว่า มันไม่มีอะไรที่เป็นไสยศาสตร์เลย นะครับอักขระต่างๆเนี่ยเป็นอักขระที่เป็นมงคลทั้งหมดเพราะมันเกี่ยวข้องกับ หลักธรรมในศาสนาทั้งหมดเลย นะครับนะฉะนั้นแล้วเนี่ยถือว่า ให้คุณมากนะครับสำหรับท่านใดที่สวดอิติปิโสรัตนมาลาเนี่ยด้วยแล้วก็บูชาดวงวิชัยสงครามด้วยก็เป็นการสรรเสริญพุทธเจ้าสรรเสริญพระพุทธองค์การน้อมนำหลักธรรมต่างๆมาประยุกต์ใช้นะครับนี่คือการสวดเป็นการสวดเพื่อเป็นเครื่องจูงจิตใจนะครับแล้วก็เป็นการสวดบูชาดวงชะตาเราเองด้วยนะครับนะฉะนั้นแล้วเนี่ย นะมันก็ไม่ใช่ของงมงายนะครับนะนี่ผมมาอธิบายให้ท่านฟังนะนะครับแล้วก็ ถ้าคุณไปดูในอินเทอร์เน็ตเนี่ยระวังคนโดนหลอกนะครับดวงวิชัยสงครามมันต้องมีดวงคุณนะครับแล้วก็มันมีต้องมีเนี่ยพวกสมผุดองศาต่างๆเนี่ยมันต้องได้จากการคำนวณจริงๆนะส่วนใหญ่จะไม่มีตรงนี้นะครับมันต้องใช้เวลาคำนวณ นะครับก็ต้องหาคนที่คำนวณแม่นด้วยแล้วก็ ศึกษาจริงๆเนี่ยนะครับเขาถึงจะคำนวณได้ส่วนใหญ่เรียนรู้โหราศาสตร์อ่ะบางท่านยังภาคคำนวณยังไม่ไม่ได้เลยก็คือเรียนรู้ดาวจรก็มาทายเฉยๆน่ะแต่ไม่มีความรู้ที่จะคำนวณแบบฤกษ์นาทีฤกษ์สมผุดอาทิตย์สมผุดจันทร์อย่างเงี้ยคือเขาไม่คำนวณกันเพราะเขาไปเรียนรู้แล้วเขาเอามาทายเลยนะนะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยท่านใดอยากจะให้ผมทำให้นะเหมือนกับแฟนคลับคนนี้นะครับแต่ว่าผมทำมันคิวยาวหน่อยนะต้องจองหน่อยนะนะครับนะผมใช้เวลาทำประมาณห้าวันถ้าจองมาเพราะว่า มันต้องใช้เวลาเขียนผมเขียนใหม่ทุกดวงผมใช้หมึกซึมเนี่ยเขียนเลยนะครับเขียนใหม่ทุกดวงเลยแล้วก็ผมเติมอุณาโลมให้ทั้งหมดเก้า นะอุณาโลมคืออะไรนะเป็นยอดของยันเป็นจุดสุดยอดของยันผมก็จะเติมเข้ามาเก้าจุด นะครับเก้าจุดใช้เก้าเพราะอะไรอุณาโลมเนี่ยเป็นจุดสุดยอดของยันเมื่อเราใช้เก้าคือเลขพระเกศก็จะเพิ่มความขลังนะครับนะให้กับให้กับยันของเรานะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยคนโบราณเนี่ยแต่ก่อนเนี่ย แต่ก่อนเนี่ยดวงพิชัยสงครามเขาจะทำเฉพาะกษัตริย์ นะครับหรือเป็น แม่ทัพนายกองอย่างเงี้ยคนในรั้วในวังเขาจะทำกันนะครับคนทั่วไปจะไม่ได้ทำนะครับนะแล้วก็การวางดวงพิชัยสงครามเขาจะวางในช่วงฤกษ์ที่อาทิตย์กับจันทร์เดินในมุมที่ดีแล้วก็เป็นช่วงที่ดีกับดวงชะตาด้วยต้องหาฤกษ์ที่เหมาะสมกับดวงชะตานะครับที่ดีกว่าดวงเวลาการบรรจุดวงพิชัยสงครามต่างๆเนี่ยเขาจะหาฤกษ์ที่ดีกว่าดวงชะตาเช่นเออคือโหรเขาจะดูออกนะว่าดวงชะตาเราเนี่ย มันอยู่ระดับใดนะครับเมื่อการวางฤกษ์พิชัยสงครามเนี่ยการวางดวงพิชัยสงครามเราก็วางฤกษ์ที่ดีกว่าดวงเราทำให้มันเป็นการปรับดวงแล้วยิ่งคุณเอาไปสวด นะครับก็จะน้อมนำสิ่งดีๆเข้ามานะครับเพราะว่าเป็นการบรรยายถึงหลักธรรมพุทธศาสนาด้วยนะครับ นะหรือท่านใดอยากจะเอาดวงพิชัยสงครามอ่าเป็นร้านค้าสมมติเปิดร้านค้าเนี่ยก็ได้เช่นสมมุติว่าคุณหาฤกษ์เปิดสำนักงานแล้วคุณอยากได้ดาวในช่วงนั้นน่ะนะครับก็เอาฤกษ์ในวันนั้นน่ะก็คือเอาวันเดือนปีเวลาที่เปิดร้านเนี่ยก็คือเป็นตัวแทนของกิจการนะเป็นสถานที่ก็ทำดวงพิชัยสงครามได้เพื่อเป็นสิริมงคลโหรเขาก็จะหาฤกษ์ที่ดีแล้วก็ผูกดวงนะครับแล้วก็เป็นตัวแทนของกิจการคุณนะครับนะมันก็จะมีดีมีร้ายก็ปนเปไปแหละกิจการน่ะ นะนั้นมันก็เหมือนกับดวงคนก็มีขึ้นมีลงนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราได้ฤกษ์ดีผูกดวงดีมันก็ดีกับกิจการฉะนั้นเราฤกษ์มันสำคัญนะครับนะโบราณเขาถึงให้ฤกษ์สำคัญนะจากการเพราะมันมีการคำนวณแบบเนี้ยนะครับฉะนั้นแล้ว ท่านใดสนใจก็ติดต่อแอดมินผมไปได้เลยนะครับ worayano หนึ่งไปจองนะครับแต่อันนี้ไม่ได้ว่ามาประชาสัมพันธ์อันนี้แต่หมายถึงว่ามาเล่าให้ฟังว่าดวงพิชัยสงครามมันคืออะไรเวลาคุณไปซื้อไปบูชาในอินเทอร์เน็ตน่ะมันไม่ใช่จริงๆนะเขาทำสำเร็จรูปให้คุณน่ะอันนี้ไม่ใช่การ print screen เขาอันนี้ผมต้องหาฤกษ์แล้วก็ช่วงที่ดาวจันทร์ดาวอาทิตย์โคจรอยู่ใน ฤกษ์ที่ดีด้วยนะครับแล้วก็หาในช่วงที่เหมาะในการที่จะวางดวงฤกษ์ให้กับคุณด้วยนะครับนะถ้าคุณไปซื้อในเน็ตคุณจะได้สำเร็จรูปแล้วบางทีเขาเป็นเป็นงานงานสกรีนงานปริ้นให้คุณนะแต่อันนี้ผมใช้หมึกหมึกดำเขียนให้นะนะครับตั้งโต๊ะได้นะครับทำไว้เป็นที่ประธาน พระประธานได้นะครับมีที่ห้อยให้ด้วยนะ นะครับห้อยตรงนี้เลยนะครับนะเป็นขนาด เอ สี่ นะครับนะก็สวยงามมากเลยนะ สวยงามมากนะครับนะก็ท่านใดสนใจก็ทักแอดมินมานะครับวันนี้สวัสดีครับ